เมื่อเราทำงานเหนื่อยอ่ะเอ๊ะมันทำไมมันเพลียๆพอดีไปหาหมอที่โรงไฟฟ้าทีนี้ไปปุ๊บก็ไปคุยหมอเขาบอก เคยเจาะเลือดตรวจต่อมลูกหมากบ้างไหมบอกไม่เคยบอกเออเขาเลยเจาะต่อมลูกหมากก็เลยเจอส่งตัวไปปรึกษาแพทย์เขาก็เจาะดูซ้ำอีกครั้งเออเออบอกมันเป็นในระยะ เริ่มแรกแต่ยังไม่ถึงขนาดเท่าไหร่มันก็กินยาตัวเนี้ยเสริมมาตั้งแต่ไม่ได้ไปผ่าตัด คือกินมาเรื่อยๆทีนี้หมอเขาบอกไม่สมควรเอาไว้หรอกเราอายุขนาดนี้แล้วตัดออกไปเถอะมันสามารถไปขึ้นมาได้อีก ถ้าตัดแล้วมันยังมีโอกาสเยอะที่จะไม่เป็น ทุกวันนี้ก็คอยสามเดือนไปตรวจเมื่อเดือนเมื่อเดือนที่แล้วก็ไม่ยังไม่เลยมันไม่กี่วันอ่ะก็ไปตรวจก็ปกติแต่ยานี่ก็ยังกินอยู่ก็เลยลดยาจากสี่เม็ดมาเหลือสามเม็ด ตอนที่ไปผ่าตัดเนื้องอกหลอดอาหารน่ะ มันตัดออกไม่หมดเพราะหมอทางจุฬาเขาก็บอกแล้วว่าตัดออกไม่หมดเพราะว่ามัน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 ลำบาก เพราะมันไปติดปอดติดหัวใจเขาก็ต้องอัดปอดให้มันหนีจากไอ้จากที่เขาจะผ่าตัด ก็เลยต้องกินอยู่เพราะเพราะมันไอ้เนื้อที่มันที่ถูก ที่มันเกิดขึ้นมามันยังมันอยู่ในจุดสำคัญอยู่มันทำไม่ได้ คือถามว่ายุบไหมเรามองด้วยตาไม่เห็นเพียงแต่วันนั้นไปตรวจใหญ่ ส่องทั้งส่องทั้งหมดอะทั้งข้างล่างข้างบนส่อง มันก็ปกติยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไปดูส่องดูที่เราเคยผ่าตัดเคยอะไรเอ็กซเรย์แล้วมันก็ไม่มี ก็ต้องกินตัวนี้คุม คุมให้เนื้อมันไม่ไม่โตให้มันฝ่อไปเฉยๆวันนั้นไปส่องกล้องไปตรวจหลายอย่างเหมือนกันนะทำทุกอย่างก็ไม่ไม่พบ ก็อยู่เฉยๆไม่มีไม่มีผลกระทบอะไรนะ คือถ้าถ้ามีผลกระทบลุงไม่กินแล้ว เพราะลุงไม่มีผลกระทบลุงก็กินไปคุมต้องดูแลตัวเราเอง ถ้าเราไม่ดูแลแล้วใครจะมาดูแลให้เราอ่ะ